ปุ้ยก็รู้สึกได้ว่าเขาก็อยากให้ปุ้ยสำเร็จ แล้ววันนี้ปุ้ยก็สำเร็จได้จริง และปุ้ยก็เชื่อว่าเขายินดีกับปุ้ยอยู่ค่ะ
ความพยายามและความเข้าใจทำให้กลายเป็นเธอคนนี้ StarMaster ทิพย์วัลย์ ซูซูกิ เรามาฟังจุดเริ่มต้นของเธอกับอะโทมี่ไปด้วยกันค่ะ
พี่ปุ้ยรู้จักอะโทมี่ครั้งแรกที่บนเครื่องบินค่ะนะคะใน flight จากนาริตะมากรุงเทพ แล้วก็ได้เจอกับสปอนเซอร์ค่ะบนเครื่องบินนะคะแล้วก็สปอนเซอร์สวยมากนะคะผิวดีมากนะคะเราก็เลยถามว่าเขาใช้สกินแคร์ยี่ห้ออะไร มีการพูดคุยกัน แล้วก็ได้เริ่มรู้จักนะคะสินค้าอะโทมี่นะคะแล้วจากนั้นก็ลองใช้สินค้าค่ะ แล้วก็ไปดูระบบการทำงานระบบวิธีคิดวิสัยทัศน์ของท่านประธาน มันทำให้เรารู้สึกว่าเรามาทำธุรกิจอะโทมี่แล้วก็ไม่ต้องลงทุนมากนะแล้วก็เป็นการฝึก ตัวเองไปด้วยนะคะว่าเราจะทำธุรกิจนี้ได้ไหม เคยนอนคิดอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ตอนนั้นยังทำธุรกิจอยู่ประเทศญี่ปุ่น เคยนอนคิดว่าวันหนึ่งเราต้องกลับมาอยู่เมืองไทย แล้วเราจะหาเงินนะคะวันละห้าร้อยบาท ที่เมืองไทยได้ยังไง เคยคิดว่าเราน่าจะทำไม่ได้ นะแล้วครั้งแรกค่ะพอมาทำธุรกิจอะโทมี่นะคะพี่ปุ้ยหาครั้งแรกได้ สองพัน บาท มันเราทำให้เรารู้สึกภูมิใจนะคะกับเงินเงินครั้งแรกของเราที่อยู่ที่ได้ที่ได้ที่เมืองไทยนะมันทำให้ปุ้ยเดินต่อไปในธุรกิจอะโทมี่ด้วยความที่แบบเชื่อใจในธุรกิจอะโทมี่เพราะว่ามัน มันมันมากกว่าที่เราคิดไว้ด้วยซ้ำ วิกฤตโควิดค่ะเป็นวิกฤตที่ น่ากลัวมากในตอนนั้น ครั้งนั้น เป็นช่วงที่ยากลำบากที่สุดสำหรับ ปุ้ยนะคะท้อค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองจะไปต่อยังไง นะคะแต่ทุกครั้งที่ปุ้ยท้อปุ้ยจะมีพ่อค่ะ พ่อซึ่งเสียชีวิตไปแล้วนะคะเขาก็จะให้กำลังใจเราเรารู้สึกได้ค่ะว่าเขาให้กำลังใจเราอยู่เสมอๆมันเลยทำให้เรามีพลังค่ะวันนั้นเป็นวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเรากลัวมาก ที่เราจะเดินต่อไปจะไหวไหมนะคะก็ได้คุยกับ partner ค่ะ ก็บอกว่าเอ๊ะเราจะไปต่อกันยังไง ถ้าเราไปต่อไม่ได้นั่นหมายถึงเราไม่สามารถเติบโตได้เราจะตายหรือเราจะโต เราก็จับมือกับ partner ของเราค่ะใช้เวลาเป็นปีก็ปีหนึ่งอะค่ะที่เรารวมพลังกันแล้ววันนี้ก็เห็นแล้วว่าเราสามารถเติบโตได้จริงค่ะ แล้วอะโทมี่ก็เป็นธุรกิจ ไม่ใช่ของปลอมค่ะอะโทมี่เป็นของจริงค่ะ ได้รับตำแหน่งนะคะ Star Master ในครั้งนี้รู้สึกภูมิใจค่ะ แต่มากไปกว่านั้นก็คือภูมิใจในตัว partner ค่ะ เรามองเห็น การเปลี่ยนแปลงของเขา เยอะมากนะคะ มันมันมากกว่าความภูมิใจก็คือคุณค่าค่ะ คุณค่าของความเข้าใจซึ่งกันและกันระหว่างเรากับ partner ค่ะ เราจับมือกันไปแล้วเราก็ไปด้วยกันจริงๆ มันทำให้เราเห็นอนาคตอะว่าเราจะโตไปด้วยกันอะ
ระหว่างที่ทำธุรกิจ เราจะเห็นพี่ปุ้ยเลยว่า เป็นต้นแบบของอะโทมี่ได้นะคะในเมืองไทยนะคะ เพราะว่าสิ่งสิ่งที่เราได้รับค่ะทุกครั้งที่เราไปเจอกับแกนะก็คือพลังบางอย่างพลังบางอย่างพลังของความ ตั้งใจนะคะพลังของความเอาจริงนะคะมุมมองเนี้ยคือมันมันมีอยู่ในตัวแกอยู่แล้วนะคะพี่ทำงานกับแกมาสิบสองเดือนนะคะ พี่เชื่อว่าพี่ปุ้ยคู่ควร นะคู่ควรกับตำแหน่ง Star Master ค่ะแกเป็นคนมีความตั้งใจสูงแล้วก็ จริงจังกับงานมาก ทำให้คนเดินมาด้วยค่ะมั่นใจ
เราเจอปัญหาเราเจอวิกฤตหลายๆครั้งที่เราคิดว่ามันหนัก หนักมาก หนักเหลือเกิน แต่เราก็ผ่านมันมาได้และจากนี้ต่อไปจนกว่าปุ้ยจะเป็น Imperial นะคะอยากจะบอกปุ้ยว่าเราจะจับมือไปด้วยกันอยากให้ปุ้ยมั่นใจในตัวเองนะคะว่าปุ้ยเป็นผู้หญิงที่เก่งและปุ้ยไม่ด้อยกว่าใคร ค่ะ
อยากขอบคุณ partner ที่ยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับเรามานะคะตลอดเส้นทาง นะอยากจะ ขอบคุณจริงๆที่ มีวิกฤตใดๆก็เกิดเกิดขึ้นระหว่างทาง แต่พวกเขาก็ไม่เคยที่จะ หยุดเดินไปกับเรานะคะพวกเราค่ะจะเดินต่อไปอีกแล้วก็จะสู้ไปด้วยกันอีก ขอให้ทุกคนไฟโต นะคะสู้ๆไปด้วยกันนะคะ เป้าหมายต่อไปก็คือการเข้าเป็น Leader Club ค่ะ โดยระหว่างทางนะคะในการที่จะขึ้นในระดับ Leader Club ก็คือจะพยายามเก็บเกี่ยวความรู้ความเข้าใจในประสบการณ์ใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไปค่ะเราจะ เรียนรู้แล้วก็ต่อสู้ไปกับ partner ของเราค่ะ ปุ้ยขอเป็นตัวอย่างของคนธรรมดาที่ได้ก้าวมาสู่จุดนี้ อยากจะส่งต่อพลังนี้ให้กับทุกคนที่ได้เข้ามาทำธุรกิจอะโทมี่ปุ้ยเชื่อว่าทุกคนทำได้ค่ะ